สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องที่รักนกเขาและก็รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ วันนี้นะครับ ผมก็ได้ มาที่บ้านดุงนะครับอำเภอบ้านดุง นะครับ พอดีนะครับมาเจอนาเกลือนะครับ ก็เลยตั้งใจนะครับว่า จะมาขอดินเอียดนะครับ นี่ครับบริเวณนาเกลือทั้งหมดนะครับ ที่นี่นะครับ เป็นดินเค็มนะครับ น้ำท่วมนะครับ เนี่ยดูคราบครับพี่น้อง นะครับ อันนี้คือคราบเกลือนะครับคราบเกลือ นะครับ ก็เลย จะพาพี่น้องนะครับ มาเอาดินเอียดนะครับ เพื่อไปให้ นกเขานะครับ เพื่อไปให้นกเขา นะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับ ขุดดินก่อนนะครับ ขุดดินก่อนนะครับ ขอบคุณครับ เอาละครับพี่น้องครับ ขุดนิดเดียวนะครับ ขุดแป๊บเดียวนะครับ ก็ได้เต็มคุแล้วนะครับนี่ครับ บริเวณที่เป็นดินเอียดนะครับ ก็จะมีนะครับ จุดคราบขาวๆนะครับ แบบนี้นะครับ ดินเอียดนะครับ ก็คล้ายๆ กับเป็นดินโป่งนะครับ ที่สัตว์ลงกินนะครับ นกเขาเราก็ชอบนะครับ ที่ต้องกินดินเอียดนะครับ ดินเอียดนี่มีประโยชน์ในการสร้างธาตุอาหารนะครับ เสริมธาตุอาหารให้กับนกเขานะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สนใจดินเอียดนะครับ ที่เป็นบ่อเกลือแบบนี้นะครับ ติดต่อผมมาได้นะครับ แบ่งปันให้พี่น้องนะครับ แบ่งปันให้พี่น้องนะครับ ได้ นำไปให้นกเขานะครับ ได้นำไปให้นกเขากินนะครับ อันนี้ ก็ ถุงละ50 บาทนะครับ ถุงละ50 บาท ทำขายนะครับ เดี๋ยวผมทำขายนะครับ แล้วก็ ปรุงนะครับ ปรุงให้ทำอย่างดีเลยนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ดินเอียดครับ ดินเอียดที่อยู่ข้างนะครับ อยู่ข้างบ่อเกลือนะครับ อันนี้คือน้ำนาเกลือนะครับ นาเกลือนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ พี่น้องครับ พบกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ในนกเขาใหญ่สกลนครนะครับ ขอบคุณมากครับ